สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาพี่น้องมาชม รถพ่วงครับเทหินคลุกกันนะครับ หกล้อพ่วงครับ จะเทหรือไม่เทนี่ผมไม่รู้นะ ผมเห็นเขาจอดอยู่ครับผมก็เลย เดี๋ยวมาจอดทักซะหน่อยครับ วาย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เทหินวะ เทนี่วะ เทนี่วะครับ
ครับเนี่ยนี่ครับ
อ๋อ
กำลังจับ เท่แล้วเนี่ย
เทแล้วเหรอทีนี่
เท่แล้ว
โอ้ยสูเนียงเดี๋ยววะมาว่าท่านซ้ำ หวานว่าท่านที่
เท่แล้วกำลังจับเลย
เหลืออีกวะเนี่ย เหลืออีกวะ อ๋อ เพิ่นเทแล้วว่าสั้นครับพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้เบิ่งครับ ไปไปไป
ขอถ่ายรูปนะครับ
ครับครับ
เอฟซีครับผม
ครับครับ
ไอหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
เออ เออ โอ้ยมาอีกวะเนี่ย
มามาครับ
ฮะ มาอีกรอบนึงบ่ บ่ได้เห็นซ้ำ นี่เหมือนรถเสียแดงเลย แต่น่าจะไม่ใช่รถเสียแดงครับ โอ้กลับหนีเลยวะ โอ้ลืมเบิงเว้ย จันเลย นี่เป็น เอฟ อาร์ ครับสองหนึ่งศูนย์ เดี๋ยวดูคันนี้ครับ ตีวงเลี้ยวครับ เอาเลี้ยวเลยบ่ โอ้ โอ้ เป็นยังลูกเพะ อืม งานสร้าง ถนนครับ หินคลุก ทางตรงนี้โค้งมากเลย เกือบเลยโค้งสองเทียสามเทียครับ คนที่บรูเส้นทางไม้แห้งนี่เลื่อยครับโค้งนี่ อันตรายมาก โค้งหักศอกครับ แล้วเราวะ
ครับตอนนี้ครับ
กลับเปี้ยวอีก อืม
อีกหลายร้อยตัน
หลายรอยตันอยู่ดิ เลี้ยวจ่อๆเบิ่งดูเลี้ยวจ่อๆเบิ่งดู
นี่ครับ
เลี้ยวโค้งจ่อๆเบิ่งดู
ได้ครับมันรถหน่อยได้อยู่
ได้อยืนวะ <laughs> เห็นหกล้อหันเดียว นี่ครับรถหกล้อมันก็ดีอย่างนี้ครับ เวลาโค้งเวลาเลี้ยวครับมันก็ง่าย เอา เราเอวอ่อนไปใส่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เลี้ยวตรงนี้เลยอ่ะ <laughs> โอ้ จับปีลีวะ เท่อีหลีเท่อีหลี อืม เส้นนี้ก็ รถเขาก็วิ่งเยอะเหมือนกันนะ มันเป็นเส้นลัด หนองบัวลำพูนะครับลัดไปที่ จะไปอำเภอ บ้านผือครับ จากหนองบัวลำพูไปบ้านผือเขาจะใช้เส้นนี้ครับ ลัดไปนะครับโอ้จิก้า อย่างหล่อเลยใหม่ๆเลย ไม่มีอะไรดูแล้ว